ส้นทางการสั่งสมคุณงามความดีของท่านวิสาขานะครับ ผ่านเรื่องในอดีตชาติ ตอนที่ท่านชื่อว่าสุเมธา ซึ่งมันก็จะสะท้อนหลักการสำคัญเลยครับว่า การกระทำในอดีตเนี่ยมันส่งผลต่อปัจจุบันแล้วก็อนาคตยังไง ตามข้อมูลที่มีนะครับ ท่านวิสาขาเนี่ยเอ่อตอนนี้ท่านได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นที่ ห้า แล้ว คือชั้นนิมานรดี
อ๋อ ค่ะ ชั้นที่ห้า
ครับ ซึ่งเป็นภพภูมิของผู้ที่แบบว่ายินดีในการเนรมิตสิ่งต่างๆ ได้เอง แล้วท่านก็จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกแล้วนะครับ แต่ว่าจะบำเพ็ญบารมีต่อในภพภูมิที่สูงขึ้นไปอีก จนบรรลุนิพพานในพรหมโลกเลยครับ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดเรื่องราวในชาตินั้นเลยดีกว่า ตอนนั้นท่านเกิดเป็นพระธิดาของพระเจ้ากรุงพาราณสี ชื่อว่าสุเมธา
ครับผม สุเมธา
ที่แปลว่าผู้มีปัญญาดี ซึ่งก็สมชื่อเลยนะคะ เพราะว่าตรงทั้งสวยทั้งฉลาดมากๆเลย
ใช่ครับ แล้วเรื่องมันก็มีจุดเปลี่ยนตอนที่พระเจ้าสุรุจิแห่งมิถิลานครนะครับ ท่านต้องการให้พระโอรสก็คือสุรุจิกุมาร อภิเษกสมรสกับพระนางสุเมธา แต่ว่ามันมีเงื่อนไขที่เออไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เงื่อนไขนั้นคือพระบิดาของสุเมธาท่านกำหนดเลยว่า พระธิดาของพระองค์เนี่ยจะต้องเป็นอัครมเหสีแค่คนเดียวเท่านั้น ก็เพื่อป้องกันปัญหาเรื่องความหึงหวง ซึ่งก็น่าจะสะท้อนความรักของพ่อนะคะ แล้วก็มองการไกลด้วย แต่ก็เออท้าทายธรรมเนียมสมัยนั้นมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ตอนแรกเนี่ยพระเจ้าสุรุจิเองก็ทรงลังเลนะครับ เพราะว่าตามธรรมเนียมแล้ว อาณาจักรใหญ่ ๆ ก็ควรจะมีนางสนมกำนันตามฐานะ อาจจะแบบถึง หมื่นหกพัน นางเลยก็ได้
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าเจ้าชายสุนุจิเกงนั่นแหละครับ ที่ได้ยินกิตติศัพท์ความงามความฉลาดของพระนางสุเมธาเนี่ยกลับเป็นฝ่ายยืนกรานเลยว่าจะอภิเษกกับพระนางแค่คนเดียว
อ๋อ เจ้าชายเป็นฝ่ายยืนกรานเองเลย
ใช่ครับ อาจจะเพราะว่าท่านเล็งเห็นคุณค่าที่มันมากกว่าแค่รูปโฉมภายนอกก็ได้นะครับ
ค่ะ ในที่สุดก็ได้อภิเษกสมรสกัน แล้วพระนางสุเมธาก็ครองรักกับพระสวามี ซึ่งต่อมาก็ได้เป็นกษัตริย์อย่างมีความสุขนานมากเลยนะคะ
ครับผมหมื่นปี
แต่ว่าก็ยังไม่มีทายาทสืบราชบัลลังก์ค่ะ
อืม แล้วนี่ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาจนได้ครับ ชาวเมืองก็เริ่มกังวลแล้วล่ะครับ เรื่องผู้สืบทอด ก็เลยไปทูลขอให้พระราชาเอ่อทรงรับสตรีอื่นเพิ่ม แต่สิ่งที่น่าประทับใจคือ พระราชาท่านทรงยึดมั่นในคำสัตย์ที่เคยให้ไว้กับพระบิดาของพระนางสุเมธานะครับ ไม่ยอมเลย
ตรงนี้แบบน่าทึ่งมากเลยค่ะ เพราะแทนที่พระนางสุเมธาจะทรงทุกข์ใจ หรือปล่อยให้มันเป็นปัญหาไปเรื่อยๆ กลับกลายเป็นว่าพระนางทรงเป็นคนคลี่คลายสถานการณ์เองเลย โดยที่ทรงคัดเลือกสตรีที่เหมาะสมด้วยพระองค์เองเลยนะคะ
ครับผม
เริ่มจาก สี่พัน นางก่อน จากตระกูลชั้นสูงต่างๆ พวกวรรณะกษัตริย์ พราหมณ์คหบดีอะไรแบบนี้ค่ะ
โห การตัดสินใจแบบนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำจริง ๆ นะครับ แล้วก็การเสียสละเพื่อส่วนรวมด้วย คือมองปัญหาบ้านเมืองสำคัญกว่าเรื่องส่วนตัว ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นการบำเพ็ญ เอ่อทานบารมีที่ยิ่งใหญ่รูปแบบหนึ่งเลย
ค่ะ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปอีกนะคะ อีก หนึ่งหมื่น ปีก็ยังไม่มีวี่แววอยู่ดี
ครับหมื่นปีแรกก็ยังไม่มีหมื่นปีหลังก็ยังอีก
พระนางก็เลยทรงคัดเลือกสตรีเพิ่มอีก สาม ชุด ชุดละ สี่พัน นาง จนครบ หมื่นหกพัน นางเนี่ย ถ้ารวมเวลาตั้งแต่เริ่มอภิเษกนี่คือ เอ่อ นานถึง ห้าหมื่น ปี แต่ก็ยังไม่มีทายาทค่ะ
ห้าหมื่นปี โห นานมากจริง ๆ ครับ แสดงถึงความอดทนหรือขันติ ที่แบบว่าสุดยอดของทุกฝ่ายเลยนะครับ
จริงค่ะ หลังจากนั้นพระราชาท่านก็เลยมีรับสั่งให้พระเทวีทั้ง หมื่นหกพัน นางเนี่ย ลองทำพิธีบวงสรวงเทวดาดู เผื่อจะขอบุตรได้
ครับผม ลองพึ่งพิธีกรรมดู
แต่ก็ยังไม่สำเร็จค่ะ
ครับ พอการพึ่งพาคนอื่นกึ้งพิธีกรรมภายนอกมันไม่เป็นผลเนี่ย คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เอ่อพลังแห่งคุณธรรมของพระนางสุเมธาเองได้แสดงผลแล้วล่ะครับ คือในวันอุโบสถ สิบห้าค่ำซึ่งเป็นวันสำคัญที่ชาวพุทธเรานิยมรักษาศีลเอ่อปฏิบัติธรรมกันนะครับ
ค่ะ วันพระใหญ่
ใช่ครับ พระนางก็ทรงสมาทานศีลแปดอย่างเคร่งครัดบริสุทธิ์มากๆ แล้วก็ทรงระลึกถึงคุณความดีของศีลที่ท่านรักษาเนี่ยแหละครับ ตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่เลย ขอบุตรที่แบบมีบุญญาธิการมาเกิด
พลัง แทนที่จะพึ่งการบวงสรวงอย่างเดียว
ใช่เลยครับ แล้วพลังแห่งศีลกับจิตอธิษฐานอันบริสุทธิ์ของท่านเนี่ย ก็ส่งผลจริง ๆ นะครับ ถึงขนาดทำให้ที่ประทับของท้าวสักกเทวราช หรือที่เราเรียกกันว่าพระอินทร์นะครับ สั่นสะเทือนเลย
อือหือครับผมท้าวสักกะท่านก็ทรงทราบเรื่องด้วยทิพยจักษุคือตาทิพย์นะคะ แล้วก็เล็งเห็นว่า เออ ต้องหาเทพบุตร คือเทวดาผู้ชายที่มีบุญบารมีเหมาะสมกันมาจุติ จุติก็คือมาเกิดใหม่ในโลกมนุษย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สิ้นชีวิตจากเทวดามาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นโอรสของพระนาง ซึ่งพระองค์ก็ได้ไปพบเทพบุตรองค์หนึ่ง ชื่อว่านลาการเทพบุตร แล้วก็เสด็จไปเชื้อเชิญเทพบุตรองค์นั้นเลยครับ
ค่ะ เรื่องราวที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ชี้ให้เห็นแง่มุมที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องการรักษาคำพูดคำสัตย์ของพระราชา ความเสียสละ ความเป็นผู้นำของพระนางสุเมธา แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ พลังของการรักษาศีล กับการตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยค่ะ
ถูกต้องครับ มันคือภาพสะท้อนของการสั่งสมคุณธรรมต่างๆ เลย ทั้งความอดทน หรือขันติ ความเพียร วิริยะ สัจจะ แล้วก็พลังของบุญกุศลที่มันส่งผลข้ามภพข้ามชาติได้จริง ๆ การกระทำคุณธรรมในชาตินี้มันก็เป็นพื้นฐานสำคัญ ที่จะนำไปสู่สถานะอันประเสริฐ แล้วก็การบรรลุธรรมในที่สุดตามหลักพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ แล้วเรื่องก็มาถึงจุดที่น่าติดตามมากๆเลยว่าท้าวสักกะกำลังจะไปเชิญนลการเทพบุตรให้ลงมาเกิด
ครับผม ประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้ให้เราเราท่านๆ ลองไปขบคิดกันต่อก็คือ นลการเทพบุตรองค์นี้เนี่ยท่านไปสร้างบุญกุศลอะไรไว้หนอ ถึงได้คู่ควรกับการได้รับเชิญให้มาเป็นโอรสของผู้มีคุณธรรมสูงส่งอย่างพระนางสุเมธา แล้วเรื่องราวหลังจากเนี้ยมันจะเผยให้เห็นกลไกของกรรม ของผลบุญบารมีในแง่มุมไหนได้อีกบ้าง